เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่เกมเมกามอนนะครับผมคลิปนี้จะผสมกาชานะครับลูกรักอีกหนึ่งตัวนะครับต้องบอกว่าผมเติมมาแล้วนะครับผมสำหรับ Zekrom นะครับคือแม่ลูกรักหนึ่งเขียวกับดำมาอยู่ด้วยกันโอ้โหเก่งไม่เก่งช่างแม่งมันนะครับผมคือ เฮ้ยเห็นแล้วฟูใจนะครับสำหรับทีมนี้นะครับผมเก่งไม่เก่งช่างมันนะครับผมขอถามคนดูก่อนนะครับว่า ถ้าจะเอานกวายมาใส่แทนเนี่ยจะใส่แทนตัวอะไรดียกเว้น Zekrom กับเลโกซ่านะถ้าสมมติว่าผมจะเอานกวายมาใส่แทนนะเนาะนะครับน่าจะได้ดาว Zekrom เพิ่มเนาะนะครับโอเคสุ่มเลยแล้วกันไป จึ๊บ สุ่มกี่หมื่นนะสองหมื่นป่ะ จำไม่ได้นะเหมือนจะ คนดูเคยบอกว่าไม่มีโอกาสออกแบบว่าไม่มีโอกาสออกตรงนี้เลย Zekrom นะครับผมใช่ไหมไม่มีเลยไม่เป็นไรนะครับเราก็สุ่มเลยแล้วกัน สุ่มให้มันครบครบการตีได้ไลโคมาวะ น่าจะการตีโปเกมอนระดับ S เนาะ กี่รอบวะเนี่ย แต่คนดูบอกสองหมื่นเพชรอะ มับมับ นูเมล ต้องไปเปิดกล่องเอาใช่ไหม และเราไม่เคยสุ่มให้มันครบด้วยสิไม่รู้จะพลาดเลยหรือเปล่า Zekrom จะได้ปลดดาวโว้ยแจ่มเลยลูกรักของเรา เอ๋ มันต้องใช้เท่าไหร่อะเศษ Zekrom อะ มาเปิดไปอีก หมื่นแล้วนะหมื่นแล้วนะ หมื่นแล้วนะหมื่นแล้วนะ เฮ้ยมึงออกฮัตซัมมาให้กูก็ได้นะสไตล์อ่ะเออจะได้ไปปลดดาวตอนนั้นมันเก่งไง ไม่ไม่ไม่ออกเลยเดี๋ยวก่อนนะกล่องไหนวะกล่องนี้ปะ ที่มันให้เลือก ใช้กี่เศษอ่ะผมขอลองก่อนดิ เอามาเลย ใช้กี่เศษขอดูก่อนเลยใช้แปดสิบเศษนะครับสำหรับเศษของโปเกมอน S บวกโอเคแปดสิบเศษเดี๋ยว ทำไมมันดูเยอะจังวะ มันจะพอไหมเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย คือคนดูบอกใช้ สองหมื่น นะ หรือว่ามันมีการันตีอยู่แล้ววะ ไม่รู้อะแล้วกูรีบรีบเปิดด้วยโอ้โห ที่ว่าโปเกมอนในกระเป๋าไม่พอโอเคน่าจะพอแล้วเฮ้ยผมกลัวทำอะไรพลาดว่ะท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าว่ามันใช้ สองหมื่น จริงไหมอ่ะ เพราะเมื่อกี้มันได้น้อยมากเลยเปิดไปประมาณหมื่นต้นๆใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้ผมยังไม่มีเลยวะเนี่ย ใช่ไหมเอ้ยนิวจริงด้วยยังไม่มีเลย ได้สองกล่องเนี่ย ได้อย่างน้อยอ่ะ กิราดอสเรามียังวะยังไม่มี เฮ้ยเอาฮัตซัมเฮ้ย โหสาการันตีกันทีการันตีตัวเองทีขอฮัตซัมได้ไหมโอ้โหพ่อจะมา อ้อ นี่ไงได้เลย โอเค อ๋อ การันตีแบบนี้เอง อันนี้เพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวนะ อันนี้เลือกได้เลยเนาะนะครับ โอเค เรียบร้อย เลือก Zekrom มา อุ้ย แบบโคตรสงสัยแบบเอ้ย มึงจะได้ยังไงวะ แม่ง โอเค เรียบร้อยได้แล้วครับ ถ้าสุ่มอีกเอากิเรติน่าไม่เอา <laughs> ไม่เอา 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 เก็บไว้ รอ รอ นี่ดีกว่านกวาย โอเค เรามาเพิ่มดาวกันดีกว่า นี่ มาแล้ว จึบชึบ เรียบร้อย โห อย่างนี้ก็ไม่ ไม่น่าไอ้นี่เลยอ่ะ ไม่น่าไป เอ่อ เปิดกล่องเอาเศษของ Zekrom มาเลย เพราะว่า มันก็ไม่ครบอยู่ดี คือนั่นไงกูว่าแล้วกูต้องทำอะไรพลาดสักอย่างเลย เอาจริงแบบนี้แม่งเรียกว่าโคตรซวยนะ เนี่ยไปเปิดซะแล้วอ่ะ โอ้เสียดายว่ะ ใช้ตั้งแปดสิบเศษ น่าจะไว้ให้เกเรติน่าเนาะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เอาเกเรติน่ามา ไหนๆเปิดแล้วก็เปิดไปแล้วกันของ Zekrom นะครับผม เดี๋ยวเผื่อมีเพจรอบหน้าค่อยเอาใหม่นะครับ ก็ได้รวมให้มันครบๆ เอาแม่งหลายๆดาวเลย Zekrom เพราะว่าเป็นลูกรักด้วยแหละ โอเค เปิดกล่องนี้หน่อย ขอของดีหน่อย หูได้ซ้ำด้วย เหลือจะเชื่อ ของไม่มีต้องหลายอย่างได้ซ้ำเหรอ หรือว่าเมื่อกี้มันเลือกไว้วะ เราไม่เลือกเหรอ โอ้โห อย่างเซ็งเลย ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้นี้ว่ามันต้องเลือกหรืออะไร โอ้โหเอ้ย อุปกรณ์กู ไคโอก้า อันนี้ โอ้ย มาถึงก็อัพเลย โอ้โห เสียดายว่ะ ถ้ามันให้เลือกนี่กูจะเสียใจมากเลยนะ อีกต้องสองอัน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็การสุ่มกาชาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว Zekrom ครับ ผมจะมารีวิวคลิปหน้ากัน โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย